ถักกระดิ่งธีมคริสต์มาสให้แสมใหม่ค่ะ ถักให้ไปแล้วนะคะ ใส่ได้แค่6 ชั่วโมงหายไปแล้วค่ะ ถักใหม่ ถักใหม่ x 3ค่ะ ขึ้นโซ่ไป3 x ที่โซ่แรกแล้วก็ x ไป ลองเอา4หลักซิ จะได้ แถบที่กว้างๆขึ้น โซ่1พลิก ลง x ที่มุม 1 2 3 4 4หลักพลิก โซ่1 x ที่มุม 1 2 3 4หายทุกวัน หายทุกวัน ไม่ต้องซื้อให้ใส่แล้ว แต่ก่อนซื้อให้ใส่ ใส่แป๊บเดียวก็หาย หายประจำ เขียวแดงทำไปแล้วนะคะ ทำไปแล้ว ใส่ไปตอนเย็น แล้วก็กลับมาค่ำๆหาย ทำใหม่ ธีมคริสต์มาส เขียวแดง ง่ายมากเลย เราก็แค่ถัก x ไปเนี้ย กลับไปกลับมา กี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ป้าน่าจะถักไป 20-30 เส้นแล้วมั้ง หายตลอด ใส่ไปสักพักก็หาย ตอนแรกซื้อให้ใส่นั่นแหละ ซื้อร้าน20ซื้อไปซื้อมามันหายบ่อยเกินอ่ะ <laughs> เศร้าซื้อเหรอ <laughs> เราไปเลือกแบบมา อุ้ยสวยสวยสวย ใส่ได้แค่วันเดียวหาย X 4 x แล้วก็ พอเวลาพลิกก็โซ่1แล้วก็ x ไป x มาแค่เนี้ย คอทอนั่นแหละค่ะ ง่ายๆ ทำลายอื่นก็ได้แต่ว่าคอทอเนี่ยเป็นลายที่แน่นที่สุดแล้ว แล้วก็เวลาเขาใส่ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรนะ อันเนี้ยมันจะหลุดออกขนน้อยที่สุดแล้ว แต่ปกติใส่ไม่ทันจะออกขนเยอะแยะเยอะแยะอะไรหรอกก็หายก่อน ถ้าป้าขี้เกียจป้าก็จะทำลาย พอหนึ่งคอลาย F สูงๆอ่ะมันเสร็จเร็ว เนี่ย ก็สลับสีไปสลับสีมาจะเอากี่แถวก็ได้แล้วแต่เรา แดงเยอะๆก็ได้ หรือจะเขียวเยอะๆก็ได้ สีอะไรก็ได้ ทำเป็นสีรุ้งเลยก็ได้ ทำเป็นเส้นนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าจะติดดอกไม้ก็ถักดอกไม้มาเย็บติดเลยก็ได้ แต่ก่อนป้าก็ติดดอกไม้นั่นแหละ ทีนี้มันหายบ่อยป้าเลยขี้เกียจ ขนาดเสื้อตัวสีเหลืองค่ะ ใส่ให้ไปวันที่หนาวมากๆอ่ะ ใส่ให้ไปตอนเช้า กลับมาตอนเที่ยงเสื้อหาย ป้าก็ไม่ได้ไปเดินตาม เพราะว่าเขาไปทั่วนะ เขาปีนรั้วปีนอะไรไปทั่ว เราไปตามไปไม่ได้ ไปกัดกับแมวบ้านนู้นบ้านนี้ ดีว่าเจ้าของบ้านน่ะ รู้จักกันไม่งั้น เวลาหมาแมวทะเลาะกันเนี่ย เจ้าของบ้านก็จะพลอยผิดกันไปด้วยเด้ อันนี้เขาแบบ เขาก็มีแมวเหมือนกัน เขาก็เฉยๆอ่ะ ตอนสมัยเด็กๆสมัยก็โดนกัดหางขาด หางเกือบขาดอะ เป็นแผลลึกเข้าไป ก็ได้ไปหาหมอพันหางไว้ แล้วทีนี้ พอโตมาหน่อยสมัยก็ไปกัดเขาเป็นแผล <laughs> เขาก็พาไปหาหมอ <laughs> ต่างคนต่างมีแผล เวลากัดกัน เวลาแมวกัดกันต้องเอาน้ำราด เอาน้ำฉีด แต่บางทีเขาไปกัดกันในป่าในอะไรลึกๆ เราไปไม่ทัน ไม่ถึงไง สายยางมันไปไม่ถึง ไล่ไล่ไล่ยังไงเขาก็ไม่หาย เขาก็จะไม่หายขู่กัน ต้องเอาน้ำฉีด